วันนี้จุมันนี่มาเล่าเรื่องให้โบพี่ๆน้องๆและหลานฟังเรื่องที่คนจระเข้คาบไปแล้วก็ไม่ตาย แกเอาชีวิตรอดปรือ เกิดขึ้นที่บ้านเราเอง หมู่บ้านเราเองที่นานมาแล้วเนาะ พี่น้องสูมันนี่ ญาติๆ สูมันนี่ แกแลเล่าให้สูมันฟังนะ ว่าแกรอดมาพันปรือ แกคาบแกไปแล้ว แกทำปรือได้มีชีวิตรอดอยู่ นั่นแหละ เรื่องนานมา ซึ่งโบราณฟังแล้วว่าแกทำปรือ ซึ่งเอาความรู้นี้นะได้เก็บเอาไว้ ไปเตือนโบคนรุ่นต่อไป ว่าถ้าเกิดเหตุพันนี้แหละที่ทำปรือ นั่นนะ ฟังให้จบแล้วก็ได้ความรู้ นั่นนะ โอเคนะ เดี๋ยวมาฟังกัน สูมันเล่าให้ฟัง ก็แต่ก่อนนี่แหละนะ พี่น้องทั้งหมดฟังให้ดีๆ แต่ก่อนที่นี้นะ มีจระเข้มาก มีจระเข้ชุกชุม แต่ว่าคนก็ต้องทำมาหากิน บางคนก็ไปรุนกุ้งลงในน้ำดำไซ <coughs> เพราะว่าจำเป็นต้องทำมาหากิน เพราะว่าในคลองนี้ มีจระเข้มากมากแหละ เจอกันประจำ แต่ว่าพออยู่มาวันหนึ่งนะ โต๊ะยาบ เป็นญาติของสูมันเอง แล้วก็เพื่อนอีกคน แกก็ไปหยิกแลนกันเลย สมัยนั้นนะ ไปหยิกแลน เพราะว่าสูมันที่เล่าให้สั้นๆ นะ พอก็ไปหยิกแลนกันสองคน สองคนเพื่อนนี่ บังเอิญว่าแลนน่ะมันว่ายข้ามคลอง ถึงหมาของแกยังอยู่ตัว แต่แกฝึกไว้นั่นนะ ฝึกไว้อย่างดีเลยหมานะ ยังอยู่ตัวหนึ่ง ก็หมานั้นก็มันหยิกแลน มันก็ว่ายข้ามคลองไปกัน พอว่ายข้ามคลอง ข้ามลูกบางนี่ ลูกบางประมาณสัก 5 วาได้ คลองนั้นประมาณสัก 5 วาได้ ก็ว่ายข้ามไปกัน ซึ่งแกนั้นนะ เห็นเป็นปานนั้น แกก็ว่ายตามม้าเลย ม้าของแกล่ะ แกก็ข้ามคลองไปตามม้าไปกัน แต่บังเอิญนั้น ในคลองนั้นแกไม่ได้รู้ ในลูกบางเล็กๆ อันแกนึกว่าไม้ แต่บังเอิญจระเข้มันยังอยู่ดิ นะ จระเข้มันมีอยู่ จระเข้มันนี่มาตั้งเด็กนู้นแล้ว แต่แกไม่เห็นนะ ตอนมาว่ายข้ามไปนั้น แกไม่เห็น ม้ามันเอาแล้วแหละ แต่แกนึกว่าม้ามันเอาแลนดู ก็เลยว่า โดดน้ำตามม้าไปกัน นี่แกเล่าให้ฟังเองเลยนะ แกเล่าให้ฟัง โดดน้ำตามม้าไปกัน แต่บังเอิญแกช่วยแกในช่วงนั้นเลย ในช่วงที่แกว่ายน้ำ ช่วยที่ช่วงเอวเลย แกเล่าให้ฟัง ซึ่งความเตตกใจนะแกอันป่าแกจมน้ำอยู่ใต้น้ำซึ่งเพื่อนที่อยู่บนน้ำมัน ก็เหมือนว่าก็รู้ว่า จระเข้แต่ก่อนนั้น มันเป็นปัญนีความเชื่อของคนโบราณว่า มันปลื้มมันจะป่าเนื้อชูขึ้นหน้าน้ำตามกลาง มาคนโบราณว่าถ้าว่าเกกาบก้นนั่นนะ อับก้นนะ มันจะชูขึ้นหน้าน้ำตามกลาง ตามเชื่อก็ว่ามันจะไหว้เทวดาซึ่งแกก็ยื่นเล่เลย ว่าต่อใจว่าเกนั้นจระเข้นั้นอีชูเปือนขึ้นหน้าน้ำแต่จะรู้ว่ามันชูขึ้นจริง ตัวชูนึงแกโกไปบอกเปือนเลย โกไปบอกเปือน นี่จูมันมาแรงกันในคลองนี้ไม่ใช่ว่าตาใต้ไม่ถึงว่าลาวฮะโบคนหนุนลั่งกวังเพื่อว่ายังมีอยู่เลยจูมันก็กลัว <coughs> จูขึ้นหน้าน้ำนึงแกก็ตะโกนบอกเปือนว่า แฟกตาตายไอ้แฟกตาตาย แฟกตาตายตัวยาบไอ้แฟกตาตายก็กูบอกแรงไอ้บอกเปือนได้ยิน ซึ่งตัวยาบว่าแกน่ะได้ยินแว่วๆ แต่เปือนแรงกันว่าไอ้แฟกตาตายแกก็จำสตินึกขึ้นได้ ตอนนั้นเกจระเข้ป่าแกจมน้ำอีกครั้งแล้ว ป่าไปปลายบางเนาะปลายลูกคลองป่าอีป่าขึ้นแห้งมันนั่นเลย ป่าแกน ซึ่งข้าเปือนแกก็วิ่งตาม ไปปลายสุดปลายคลองสุด ซึ่งพอชูที่ยิงแกก็ตะโกนบอกทุกที่ว่าไอ้แฟกตาตายพอชูที่เดท้องแกก็บอกเรา ซึ่งก็ตัวยาบก็พยายามหาแกว่าแกกล้ำหาข้างตาข้างหลังนั่นนะตาข้างหลังแกพยายาม หา แกว่าหน้าว่าเป็นนั่นนี่แหละแกว่าแกกล้ำแล้วหน้าว่าเป็นตานี่แหละซึ่งก็แกแฟกเลย แต่บุญของแกน่ะไปตรงกันจริงๆกับตาหลังนะจูมันก็ยังไม่รู้ว่าแกมีเสตานะ ไม่ใช่รู้ที่ว่าจระเข้มีเสตาแต่ว่าแกบอกว่ามีเสตา แกก็แฟก โอ้แฟกความเจ็บของแกจระเข้มันก็ตกใจด้วยแหละเจ็บ ซึ่งใกล้แกออกมา หาปากใกล้ออกความตกใจมันก็จระเข้ก็ปลิกไป บนลิงเลยแกก็ กลั่นขึ้นลิง เพื่อนเห็นมันนั่นก็แกหลากขึ้นมา ซึ่งแกดูความเจ็บมันนะ ความเจ็บ ตั้งตัวเป็นแผลหมดเลยเป็นเกี้ยวก้องจระเข้ตั้งเพซึ่งแกก็ได้ เปื่อนนั้นได้ป่ามาขึ้นบ้าน ป่ารับบานซึ่งมีข้อแปลกสิ่งนึงนะ พวกเปื่อนๆนั่นๆฟังดีนะ จระเข้นี่ถ้าว่าตกคนตกจระเข้กบหรือกาบนี่ เป็นรอยแผล เขาจะกางมุงเจ็ดจัน ซึ่งจุมันทำมาใส่อะแต่ทางเจ็ดจันแกว่าเขากลัวจิ้งจอกที่มาเลียแผล นะ เพราะว่าบ่บูนี่มันปีน้องกันถ้าจิ้งจอกแหลแผลนะซึ่งกับชีวิตเลยคนคนนั้นต้องตาย ตอนกลางมุงเจ็ดจันนั่นนะที่คนก็ไปแลกแกกันเต็มหมดมันเป็นเรื่องจริงจิ้งจกนี่จะขึ้นเตะปีนเตะมุงพยายามอีก้าวไปเรียบแร่แกนะเต็มหมดเลย ก็กระจายมากวาดหยิกหยิก อย่าให้มันมาก เรียบแร่ นั่นแหละเป็นเรื่องจริงเรื่องนึงที่เกิดขึ้นแต่บ้านเรา แกเล่าให้ฟัง ถ้าคนแต่ก่อนก็รักษากันเองไม่ได้ไปหาหมออะไรหรอก นะก็รักษากันเองเพราะว่า <laughs> มันไปหาหมอลำบากเลยอย่างนู้นไม่มี ถนนหนทางกันนะ ไปหาหมอลำบาก <laughs> อย่าลืมนะแค่ว่าไอ้ก็ตาตายแกกระตักอยู่วันโจดเลยแต่ว่าดูมันไม่เอาแล้วไม่ลุ่มเลย <laughs> แต่นี่อันนี้ในคลองนี่อันตรายนี่ในคลองบ้านเรานี่หมากที่สุดเลย หมากที่สุด นี่ก็อยู่มันมาบ้ายืนหลาอยู่วันนี้ก็ เที่ยวเที่ยวกลัวกลัวเหมือนกันนั่นแหละนะเอาเป็นว่า เดี๋ยวมีเรื่องร้อยๆในใจเกิดขึ้นในหมู่บ้านเราแต่เรื่องจริง ทุกมันจะเอาเรื่องจริงมาเล่าให้ฟังแล้วก็ตึ้งเตะกัน นี่ปลายคลองนี่นั่นแหละนะที่เกิดขึ้นทำไมก่อน แต่ว่าไปมันมีลูกบางอีกที่มีลูกบางเล็กๆนะ โอเคแล้วก็พบกันไหม กับทุกมันในคลิปต่อไปนะเรื่องราว แต่ว่า นุกมั่ง น่ากลัวมั่งปะปนจำๆกันไป โอเคนะนั่นนะก็พบกันละ สวัสดีครับผม